สวัสดีทักทายค่ะ และสวัสดีนะคะ มายืนยันตัวตนจ้าทุกคน ถ้าเป็นยังไงก็ขอไปด้วยแล้วกันนะคะ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย หาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีนะอะตก ฝันฝันว่าพบ ผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูไอ้ตั้งหลายหนเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าอกตี ตกใจตื่นตอนตีสี่ ฮ่า เสียดายจัง เฮ้อเสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิบกระซิบน่ารักน่าตี เพียงมาออดออซอ กำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่ความวามกระตุกลวนลามจะทำไงดี ความคิด ก็หยุดลงปั๊บอนุบหนับหนึบหนับก็จับก็จี ตกใจตื่นมาเสียนี่ เสียดายจัง เฮ้อเสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิก กระซิบกระซิบน่ารักน่าตี เพียงมาออดออซอ ทำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่ความวามกระตุกลวนลามจะทำไงดี ความคิด ก็หยุดลงปั๊บอนุบหนับหนึบหนับก็จับก็จี ตกใจตื่นมาสินี่ เสียดายจัง เสียดายจัง ยืนยันตัวตนจ้าขอโทษด้วยนะคะผิดพลาดพลั้งเผลอนะคะทุกคน จบแล้ว